ไปกันอีก
เออ photoshoot เออ แคปเลยค่ะคุณผู้ชม
สะพาย แป๊บนึงสะพาย
เวียดเจ็ตต้องถูกใจสิ่งนี้ สี่คือเวียดเจ็ตมาก
mentor มาดีมาก
Mentor นะคะ mentor คอยกำกับแล้ว mentor กำกับแล้วหนึ่ง
มาหนึ่งสอง รูปหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
สี่คน นี่เอานี่เอาพลังใบไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงแล้ววะ เอาครึ่งตัวไง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เดี๋ยว
นี่มาละ
แดงไหน บายหนึ่งสองสาม
โอเค เออ
สวยหนึ่งสองแล้วมึงหนึ่งสอง
เออ แก๊ง Mean Girl แก๊งพลังใบ โอ้โห daddy ท่านั่งเท่มาก
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เออ
โอเคค่ะ
กระเป๋าพีพี <laughs> กระเป๋าพีพี กระเป๋าพีพี เป็นเกียรติแก่กระเป๋าพีพีมากๆที่น้องอิงฟ้าได้นั่งบนกระเป๋าพีพี กระเป๋าพีพีตอนนี้มีความสุขแล้วเพราะว่า daddy ไปนั่ง daddy ให้เกียรติไปนั่ง เอาสิ เฮดี้น่าจึ้งมากคุณผู้ชมเฮดี้น่าเพจมาก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ชาลอตก็สวยมาก
โอเคค่ะ
เอ
นะครับและที่สำคัญนะครับคนที่อยู่ในกลุ่มนะครับในกลุ่มปิดเนี้ก็จะมีโอกาสในการสัมภาษณ์น้องๆผู้เข้าประกวดด้วยนะครับเดี๋ยวตั้งคำถามมาเดี๋ยวเราจะอ่านกลุ่มคำถามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกลุ่มปิด
น้องหัวเราะอะไรกัน
950 พิมพ์มาได้ให้กำลังใจผู้เข้าประกวดนะครับในไลฟ์ได้ด้วยนะครับแต่ว่าสิทธิพิเศษนี้เฉพาะกลุ่มปิดต้องพิมพ์มา
น้ำเพชรแมสแลบแมสแลบ
950 950 นะครับพรุ่งนี้แล้ว 10 โมงเป็นต้นไปจนถึง 6 โมงนะครับกับกลุ่มปิดนะครับ
นี่ อิงฟ้าหล่อมากคุณผู้ชมอิงฟ้าหล่อมา
ของ Miss Grand Thailand รอบห้องดำ นะครับ
ก
เดี๋ยวเราไปดูน้องๆคนอื่นบ้าง
ไฮดี้ก็สวยมาก น้ำเพชรก็น่ารัก แก๊งพลังใบนะคะคุณผู้ชม6 คน ในนี้ก็คือแบบยายชาลอตใส่ชุดโพเอม ส่วนของ อิงฟ้าก็คือใส่ชุดผ้าไหม ภูเก็ตก็คือแบบใส่ชุดแบบ เข้ากับจังหวัดเลยภูเก็ต อ่ะ6คนเนี้ยให้ใคร จะเป็น top 6หรือเปล่า top 6ทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์2022หรือเปล่าคุณผู้ชม ชุมพรมหานคร นี่ แฟนๆมาให้กำลังใจ เยอะมากเลย ก็ถือว่าเวลาผ่านไปรวดเร็วมากเลยเนาะแป๊บหนึ่งก็11วันแล้วนะคะ
โปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายประกาศครั้งสุดท้ายจากสายการบินไทยสมายเที่ยวบิน
ฉันว่าไฮดี้กับน้ำเพชรบางมุมก็เหมือนกันนะ คิ้วตา
สุนทรวราพัฒน์คุณจักรพลผู้โดยสารท่านสุดท้ายกำลังขึ้นเครื่องโปรดนำประตูออกหมายเลข5ขอบคุณค่ะ
เอ็นดูมาเนมานั่ง ยอมปะล่ะ คุณผู้ชมฝากแคปและแท็กมาลงในด้อมปอเปียะหน่อย